นี่แหละหมวดรถมันทำร้ายเองนี่นึกว่า นึกว่าผู้กองสิงห์ผู้กองสิงห์เป็นคนทำร้ายนึกคิดว่าโดนคนร้ายทำร้ายไม่ใช่คนร้ายครับที่แท้จริงเป็นไอ้เป็นผู้กองสิงห์เป็นคนทำนี่แหละเป็นคนทำร้ายเองนี่ นักสนุกกับละครนักสู้หน้าเหนียวรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกไอนี่แม็กนัมกำลังเปิดประตูเข้าไปนี่จะเอาไปเสียบแฟลชไดรฟ์ที่คอมเหรอนี่เป็นคอมของผู้พันอำนาจในห้องทำงานเหรอนี่เป็นห้องนี่มันเป็นคอมของผู้พัน แม็กนัมซื้อสีอะไร <laughs> สารละลายในเข็มฉีดยาของแม็กนัม นี่แหละลบอยู่นี่แหละ นี่นี่แหละลบทั้งหมดสี่สี่ห้าไฟล์นี่กำลังจะเอาข้อมูลออกจากคอมของผู้พันนี่อยู่นี่กำลังลบใช่ไหมนี่มีคนร้ายเสื้อดำถือปืนมาจี้แม็กนัมนี่จะไปลบข้อมูลเหรอนี่ไปลบงานของผู้พันทั้งหมดอยู่งานอยู่ในแฟลชไดรฟ์ของเครื่องของเครื่องของผู้พันอำนาจนี่ นี่คนร้ายเสื้อดำไอ้เสื้อดำใส่แว่นนี่ก็คือ นี่ก็คนคนใส่แว่นเสื้อดำคนร้ายเหรอนี่ นั่งเข้าไปต่อยเลย โดน โดนหักคอคนร้ายตายคาห้องผู้พันเหรอนี่ นี่กำลังจะเตรียมเก็บของไปนอนที่โรงแรมเหรอนี่นี่แหละถอดแฟลชไดรฟ์ออกจากออกจากโรงงานยาเถื่อนที่ห้องผู้ออกจากที่ทำงานผู้พันอำนาจนี่เห็นคนร้ายเสื้อดำใส่แว่นนอนตายอยู่นี่
แกเก็บศพเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นี่รูปภาพลงลิงลมกับลิงลมกับผู้พันอำนาจอยู่ที่บอนอยู่ที่สนามต่อยมวยเหรอนี่
ครับผู้พัน ฝีมือใครครับผู้พันที่กล้าบุกเข้ามารังเราแบบนี้ โดยที่พวกเราไม่รู้ตัว
โดยที่พวกเราไม่รู้ตัว
แสดงว่าฝีมือมันไม่ธรรมดา
แสดงว่าฝีมือเราบันไม่ใช่ไหม
มันน่าจะเป็นพวกผู้ก่อการร้าย
พวกผู้ก่อการร้าย
ส่งคนมาตรวจสอบแผนการของเรา
ส่งคนมาตรวจสอบเหตุการณ์ของฉัน
ถ้าไม่ไว้ใจกันแบบนี้ก็ไม่ต้องไปร่วมมือมันหรอก
ไม่ต้องไปร่วมมือกับเราหรอก
ใจเย็นๆลิงลม
ใจเย็นกับดัด
อย่าวู่วามนะ
อย่าวู่วาม
แผนการครั้งนี้
แผนการครั้งเนี้ย
ฉันเดิมพันไว้สูง
ฉันเดิมพันไว้สุด
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจัดการกับไอ้พวกกระจอกงอกง่อยนี่ให้ได้
จัดการกับพวกกระจอกงอกง่อย
ถ้าไม่ได้แล้วก็
ถ้าไม่ได้แล้วก็
ใครล่ะ
ใครล่ะ
มันจะร่วมลงเรือลำเดียวกับเรา
รวบรวมเบอร์เดียวกับเรา
งานเร่งด่วนตอนนี้
งานเร่งด่วนตอนนี้
แกต้องจัดการไอ้พวกเสี้ยนหนามทุกคนให้ได้
แกต้องจัดการกับพวกเส้นดำทุกคนไม่ได้
ไม่เว้นแม้แต่ผู้กองสิงห์
ไม่เว้นแม้แต่ผู้กองสิงห์
นางกุหลาบแดง
แนงกุหลาบแดง
ทุกคนที่ขัดขวางพวกเรา
ทุกคนที่ขัดขวางพวกเรา
มันต้องตาย
มันต้องตาย นี่แหละ นี่รูปภาพแม็กนัมกำลังเล่นคอมพิวเตอร์เหรอนี่ที่โรงแรมเหรอนี่นี่มันกำลังกำลังนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอ นี่แหละมันกำลังนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอนี่มันนั่งทำเงินเหรอนั่งดูหนังเหรอนี่ดูหนังที่โรงแรมเหรอนี่เอาแฟลชไดรฟ์เสียบที่ข้างคอมโน้ตบุ๊กแม็กนัมเหรอนี่เอาน้ำสีเขียวเอามาไหมนี่แหละก็เอามาอยู่นี่แหละ นี่แหละสารละลายไวรัสสีเขียวของไอ้แม็กนัมนี่เอามาจากเอามาจากกระเป๋าที่บ้านผู้พันเหรอนี่
ไม่เห็นจะหนักกว่าตรงไหน
จากหนักของเจ้าไหน
ต่อให้มีแบบนี้อีกสิบคน ก็สู้กับฉันคนเดียวไม่ได้
หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวๆอยู่ที่โจรผู้ร้ายจีแม็กนัมเหรอนี่เลยน้ำเขียวเหรอ ฉีดนี่แหละน้ำเขียวจุ่มเหรอ
หมวดโลดเป็นไงเนี่ยว่าบักเสือ ได้ยินข่าวว่าโดนพลังใหม่ของโตเต็มๆเลยบอกว่า
แฟน
ผมรู้สึกว่ามีคน
ฟุตบอลแชมป์เจ็ดสีเป็นสมัครจนเปิดรับสมัครจนถึงวันที่อังคารที่สิบเก้า
หรือว่าจะเป็น พิวพยัคฆ์ ไม่น่าจะใช่อะนะ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เพราะว่าพวกนั้นชะล่าใจ คิดว่ากำจัดนักสู้พันข้าวเหนียวไปได้แล้วอะ
นี่พอมาถึงฉากนี้ไอ้ลิงลมกับผู้พันอำนาจอยู่ที่ป่าอยู่ที่โรงงานไม้แปรรูปเหรอโรงงานของคนร้ายเหรอ
ว่าไง เจอพวกแสงระวีกับผู้กองสิงห์
ช่องเจ็ดสีเปิดรับเปิดรับบริจาคเปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ที่ช่องเจ็ดสีติดต่อ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ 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 เจ็ด เจ็ด
อยู่กันครบครับตั้งกันเป็นสมาคมเลยครับ
อยู่ต้องครับ
นอกจากนั้นผมยังโชคดีเจอมากกว่าที่ผู้พันคิดไว้อีก
น่าโชคดี
แกหมายความว่ายังไง
หมายความว่ายังไง
ผมเจอบักเสือด้วยครับ
สวัสดีครับ
เป็นไปได้ยังไง ก็ไอ้สอนมันบอกคุณฮัดสันว่า มันจัดการไก่บักเสือเรียบร้อยแล้ว
มาจัดการไม่เกี่ยวกัน
ผมว่าถ้ามันไม่โกหกหวังเอาผลงาน
แค่มันไม่เกี่ยวครับ
มันก็คงทำงานพลาดครั้งยิ่งใหญ่แหละครับ ไอ้บักเสือไม่เป็นอะไร
เสีย
ก็หมายความว่า
หมายความว่า
ไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวยังไม่สิ้นชื่อ
ไอ้เน็กคิวแผ่นเคลเหนียว
ไอ้นักสู้พันข้าวเหนียวไม่สิ้นชื่อครับ
ไอ้เน็กคิวแผ่นเคียวเหนียว
แต่มันกลับมาคราวนี้มันแข็งแกร่งกว่าเดิมอีก
แต่มันกลับเข้ามาครับ
มันฝึกฝีมือ
แข่ง
เตรียมพร้อมไว้ลุยกับไอ้สอนเลยครับ น่าสนใจทีเดียวเลยนะ
สอนนะครับ
ถ้าไอ้นักสู้พันข้าวเหนียว มันแข็งแกร่งขึ้น
มันกิ๊ก
ก็เท่ากับว่า มันเหมาะสมที่จะจับคู่ฟัดกับไอ้สอน
ฟัดกับไอ้จอน
มันสองคน ก็จะกัดกันจนตาย อย่างนี้เขาเรียกว่าบันเทิงจริง ๆ ครับ จะให้อยู่สบายอย่างเดียวมันก็ใช่ที่ ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว ก็ต้องหาอะไรติดไม้ติดมือกระตุ้นเสีย
ติดไม้ติดมือ
บ้าคลั่ง ให้มันกระหายออกล่าบ้า
<laughs> นี่คุณแจงระวีมันเดินอยู่ที่ป่าหลังบ้านเหรอ นี่เดินอยู่ในป่า คืนนี้เวลาตีสองชมเทปการแข่งขันฟุตบอล
เป็นหยังที่ต้องให้บักเสือเลือกเป็นนักสู้พันข้าวเหนียวหรอมะลิ
ซีวีจีเกมนี่ แอล จีพีเอวันสุดท้ายนี่คุณมาลิกับ
ก็งานของนักสู้พันข้าวเหนียว มีแต่ที่เสี่ยงอันตราย
คุณมาลิอยู่ทุ่งนาในหน้าจอสีเหลืองก็คือภาพก่อนเหรอภาพวันก่อนเหรอนี่ภาพหลังของวัน
เสี่ยงชีวิต มะลิบ่อยากให้พี่สะใภ้ของมะลิ ต้องน้ำตาชิบหก
ภาพหลังเมื่อหนึ่งเดือนก่อนนี่เอามาทำ
นี่แต่ถ้าเกิดว่ามีนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ย
นี่ ภาพหลังมีไอ้บักเคนเสื้อดำด้วยไอ้เหลือเฟือมันจก
ผู้ร้ายมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะ
นี่ก็คือเพื่อนไอ้บักเสือของไอ้เคนเหรอนี่กับคุณแสงระวีนี่
ถ้าพี่เสือต้องคอยแต่สิซอยผู้อื่น ผู้อื่นมีความสุขแล้วพี่แสงระวีล่ะ
อยู่ในภาพหลังเมื่อหนึ่งเดือนก่อนนี่ภาพเมื่อสองสามเดือนก่อนนี่เขาทำภาพไว้เหลือง
พี่แสงระวีจะมีความสุขได้จังใด
คุณแสงระวีครับ
ซ้อมเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
นี่รูปภาพไอ้
ผมว่าเราแยกย้ายกันหาดีกว่า
ไอ้บักเคนผู้กองสิงห์นี่เขามาอยู่ที่โรงงาน
เสือ ไล่แกยืนเอาไว้นะ
ไม้นี่เป็นโรงงานร้างเหรอนี่มาตามหาเพื่อนเหรอนี่นี่ภาพนี้เป็นโรงงานร้างข้างๆวัดเหรอนี่ ไอ้คุณแสงระวีถูกคนร้ายจับตัวประกันเหรอนี่
นี่แกไม่ตายเหรอ
เป็นไอ้บักเคนเหรอหรือใครนี่คือคนร้ายชื่อผู้พันอำนาจนี่นึกว่า
ฉันคงไม่ยืนต่อหน้าคุณหรอก
นึกว่าเพื่อนเพื่อนของบักเสือชื่อบักเคนนี่ก็
คุณแสงระวี
นี่ก็นี่เป็นคนร้ายชื่อผู้พันนี่มันมาคุยกับผู้เสียหายชื่อแสงระวีเหรอผู้เสีย
ไม่จริง พ่อฉันฆ่าแกไปแล้วนี่
น่าแกไปเลย
อันนั้นเป็นความพยายามของพ่อคุณ ที่น่าปรบมือให้ แต่มันประมาทผู้พันอำนาจมากเกินไป
เขาตัดผู้พันอำนาจ
มัน ก็ถือว่าเป็นการแก้แค้นก็แล้วกัน
ฉันไม่ยอมแค่นี้แน่ ฉันจะฆ่าแกให้ตาย ฉันจะฆ่าแกให้ตาย
เดี๋ยวจะฆ่าผู้พันเหรอนี่มันจะเอามีดต่อยเอาจะเอามีดแทงผู้พันอำนาจเหรอนี่
คุณแสงระวี
แสงระวี นี่อยู่กับผู้ร้ายชื่อผู้ผู้คนร้ายชื่อผู้พันนี่ไอไอผู้ไอคนร้ายชื่อผู้พันอำนาจเป็นคุณลุงเจ๊กคุณเจ๊กสัตวัฒน์นี่โดนบีบคอคุณ
จะมักมากไปหน่อยไหม ให้ไม่ได้จริงๆ คนอย่างผู้พันอำนาจ
เชียร์ที่คำพรเหรอนี่ นี่เป็นคุณแจ็คสัตวัฒน์ก็คือคนร้ายเหรอนี่ก็คือคนร้ายชื่อผู้พันเหรอนี่
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีแจกของฟรีให้กับเด็กๆเข้าใจไหม
นี่ก็เป็นคนร้ายเหรอคนไม่ดีชื่อคนร้ายผู้ก่อเหตุชื่อผู้พันนี่โดนบีบคอกับคุณแสงระวีเหรอ นั่นไงโดนต่อยแล้วนี่ โดนต่อยแล้วเดี๋ยวผู้พันเป็นคนอุ้มสลบสลบเลยอุ้มจนล้มลงกับ นี่ผู้พันกำลังจะพาไปฝังศพเหรอนี่ นี่ไอไอลิงลมมันอุ้มคุณมาเลยนี่อีกคนนึงไอแจ็คสัตวัฒน์มันอุ้มไอเสียที่คำพรนี่นี่นี่ก็คือผู้กองสิงห์กับไอหมวดรถนี่กำลังวิ่งไล่ไอคุณมาริเหรอไอเสื้อสีน้ำเงิน นี่ลิงลมอุ้มมาริมันไปมันตามไม่ทันแล้ว ไอมาริโดนไอลิงลมอุ้มแต่ใครไอแสงวีใครโดนอุ้มไปก็คือคนละก็คือผู้พันนี่แหละผู้พันอำนาจอีกคนนึง นี่ใครที่อุ้มแสงระวีก็คือใครที่อุ้มแสงระวีเมื่อกี้เป็นในผู้พันอำนาจ คนที่เสื้อสีชมพูเป็นคนอุ้มนี่ก็ นี่ใครอุ้มมานี่คนไอคนนั้นไอคนนั้นคือไอลิงลมนี่
ได้ไหมเหรอผู้กอง อยากได้ก็เอาไปดิ
อยากได้ นั่นไงอุ้มมาลิเลย จะเตะไอ้ลิงลมเหรอนี่ใครเป็นคนอุ้มแสงระวีนี่อีกคนหนึ่งเป็นไอ้ผู้พันผู้พันอีกคนหนึ่งเป็นคนอีกคนหนึ่งเอาไป แต่อันนี้ใครนี่พอมาถึงฉากนี้เป็นไอ้ลิงลมเมื่อกี้ใคร ใครอมอลิสเสื้อชมพูเมื่อกี้ใครนี่เมื่อกี้เป็นไอ้ลิงลมนี่มันไม่ไอ้เจ๊กสัตวัต ไอ้แสงระวีน่าจะอยู่กับคุณผู้พันอำนาจคือลุงเจ๊กคือคุณเจ๊กสัตวัตเหรอนี่ ไอ้แสงระวีน่าจะอุ้มไปกับคุณผู้พันอำนาจเหรอน่าจะไปกับไอ้ผู้พันเหรอนี่
มะลิ
อีกอีกคนนึง
มะลิเป็นไรครับ
อีกคนนึงไอ้มารีอยู่กับไอ้ผู้ร้ายชื่อลิงลมนี่พามาถึงแต่ไปไม่ถึงห้องมัดมือนี่
แค่สลบไปแค่นั้นอะ รีบตามไปช่วยผู้กองสิงห์นะคะ เขาตามลิงลงไปทางนั้นอะ
ห้องมัดมือร้างๆเขาพาไปไม่ถึงหรอก
ไปเถอะค่ะ
ผู้กอง
<laughs> ช่องเจ็ดสีเตะแล้วช่องเจ็ดสีเปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ที่ช่องเจ็ดสี
ไอ้ลิงลม เองเนี่ยมันต้องเจอกับข้าเว้ย ได้
ติดต่อสองหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดแล้ว
เขาเรียกว่า หมัดคู่หินระเบิด
ต่อยนิดหน่อย
มาเจอกันนานฝีมือพัฒนาขึ้นเนี่ย
จะลากคอตีนสังคมอย่างแกเข้าคุก
มันก็ต้องดีกว่าสิวะ
มาบันเทิงเลยผู้กอง
<laughs> เตะแล้ว นี่แหละแสงระวีถึงฉากนี้โดนนี่ฉากนี้แสงระวีแสงระวีอุ้มไปกับผู้พันอำนาจเมื่อกี้ใครที่จับอุ้มมาลีเมื่อกี้เป็นไอ้ลิงลมนี่ได้ตัวคืนสุดท้ายแต่ไม่คืนแต่แสงระวีเขาอยู่โรงงานร้างนี่โดนจับตัวอยู่ในห้องเก็บของเหรอนี่
ขอพลังแผ่นดิน
นี่ใครอยู่โรงงานร้างที่เป็นห้องร้างนี่เปิดประตูใครนี่ ใครคนเปิดประตูเป็นใครนี่ไอ้แสงระวีน่าจะโดนจับอยู่ในห้องเก็บของเหรอห้องร้างๆนี่ห้องเก็บของร้างๆ นี่ใคร นี่มันเป็นใครนี่
เป็นไงคุณแสง
นี่ไอ้ผู้พันอำนาจนี่แหละผู้พันกับลิงลมน่าจะมาในห้องนี้แหละเป็นลิงลมกับผู้พันนี่แหละ
ระวี
นี่เป็นสมรักคำสิงกับ
อย่าพยายามร้องเอะอะโวยวาย
กับแจ็คสัตวัตเหรอนี่มันอยู่ในห้องเหรอห้องห้องเก็บของเหรอนี่
ไปเลยนะ ห้องเนี่ยเวลามันร้อนอบอ้าว
ห้องเก็บของในโรงงานร้างเหรอนี่เป็นห้องร้างๆเหรออาจว่าเป็นห้องเก็บของนี่แหละโดนมัดมืออยู่
จนอยากจะฆ่าตัวตายให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ถ้าอยากจะฆ่ากันเนี่ยฆ่าฉันซะเลยสิ
แสงระวี
เดี๋ยวผู้พันจะเอาถังแก๊สมาเปิดนี่แหละเปิด
ฉันทำบาปมาเยอะแล้ว
ปากไปเยอะ
ทั้งพ่อเธอแม่เธอ
ทั้งพ่อเชเบสเช นี่ลิงลมเปิดถังแก๊สเหรอลิงลมกับผู้พันจะจะเปิดถังแก๊สค่ะ
สุดท้าย
เนี่ยเดี๋ยวผู้พันนี่เอาถังถังแก๊สอยู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผู้พันจะเปิดถังแก๊สแล้วได้เวลาปล่อยสาร
ก็จะกัดกันจน
จะปล่อยถังแก๊สเหรอ จะเปิดถังแก๊สใช่ไหม
แกต้องไม่ตายดี บาป
เปิดใช่ไหมถังแก๊ส แอล พี จี
ลบ
นี่เดี๋ยวลิงเดี๋ยวผู้พันจะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ใครเปิดถังแก๊สนี่ถังนี่เป็นถังแก๊สปตทเหรอนี่ นี่จะให้ลิงลมเปิดเปิดให้แสงระวีเหรออยู่ในโรงเก็บของเหรอ
บาปกรรมตามมาเมื่อไหร่ จะได้รอ
นี่แหละลิงลมจะเปิดฝาเปิดวาล์วแก๊สแล้วนี่เตรียมเปิดวาล์วแก๊สให้ควันขึ้นเหรอนี่
สู้สู้เฮ้นักสู้พันข้าวเหนียว สู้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 เฮ้
จะทำอะไรอะคะ
นี่แหละลิงลมจะเปิดนี่แหละเปิดวาล์วแก๊สแล้วนี่มันเป็นถังแก๊สยี่ห้อปตทเหรอนี่นี่เปิดใช่แล้ว <coughs> จะเปิดถังแก๊สไล่ฟองอะนี่จะเปิดสารออกซิเจนเหรอนี่ใส่คุณแสงระวีนี่เป็นไอ้ลิงลมนี่แหละเปิดนี่แหละนี่ก็เป็นไอ้ลิงลมเหรอนี่ ลิงลมนี่แหละเปิดถังแก๊สนี่ก็คือถังแก๊สยี่ห้อปตทเหรอนี่อยู่ในห้องเก็บของเหรอนี่เอามาเปิดเอามาเปิดไอ้แสงระวีโดนแพ้แก๊สอยู่ใน
เรื่องของไอ้ปากเสือ
นี่ฉากนี้ลิงลมกับผู้พันออกมาอยู่ข้างนอกไอ้แสงระวีน่าจะอยู่ในห้องเก็บของอีกห้องนึงอยู่ข้างในนู่น
ได้ข่าวว่าไงบ้าง มันยกพวกกลับมาที่นี่แล้วครับ ดีมาก
ข้างนอกในโรงงานร้างเป็น
เป็นไปตามแผนทุกอย่าง
<coughs> ข้างนอกก็คือลิงลมกับไอ้ผู้พันเหรอนี่
แต่ถึงยังไง ต้องแยกกองสิงให้ออกจากมัน
ให้รวมตัวกันได้นะ เรื่องนั้นผม